But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
ก็กราบสวัสดีทุกท่านฮะ ก่อนไปรับชมให้กำลังใจกันได้ครับ เล็กๆน้อยๆด้วยการ Subscribe ไลค์แชร์หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ รับชมกันต่อครับ ไป เดี๋ยวดูนะไอ้พวกนี้ไอ้คล่องวิ่งจุบจับจุบจับ
ลวง
ของแค่ว่องไวเนี่ย เห็นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวมันก็
เรียเท้าวิ่งอย่างเงี้ย
เนี่ยยิงเขาด้วย เรียบร้อยวิ่งกลับมาแล้ว นั่งโลกันมันเลย
คนเหรอ
บอท เสียงแน่นมากเลยตรงนี้
ไอ้นี่ดาวเทียม
ใช่ ดาวเทียมมันชอบยิงกันอะ อ้าวที่นั่นเรียบร้อยไปแล้วดิคล่องอะ
เออ
เรียบร้อย
ดาวเทียม วิ่งเป็นดาวเทียมเลย
คล่องเรียบร้อย ที่น่าไปหลอยดาวเทียมเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่ไม่ค่อย
เข้าไปข้างในก็ได้ถ้าอยู่เงี้ย ถอยก่อนก็ได้ เฮ้ยเสียงใครวิ่ง
ใช่มีวิ่งกับมีย่อง คน
ว้ายตายห่าหมดเลย
มี อะไร อะไร
มาชะโงกหน้าดูกูตรงนี้เรียบร้อยหมดเลย ตายห่าหมดเลยครับหมดแก๊ง
สามคนเหรอ
สองคนไม่แน่ใจมีอีกเปล่า ฟังเสียงด้วยครับ
เมื่อกี้นี้มันวิ่งแล้วมีย่องอยู่ โบะใส่กระสุน
ใช่ใช่ ผมต้องเตรียมพร้อมไปแล้วโอเคมา จะมากิตตี้ก็มาเลย กูพร้อมที่สุดตอนนี้
ดาวเทียมเหรอมีแต่
ไม่ต้องน่าจะวิ่งมันวิ่งมาจากดาวเทียม
อ๋อนี่คือแก๊งดาวเทียมชัวร์
หล่นไปแล้วครับนอน แดกปูนอยู่เนี่ย นอนคู่
อาจจะมีอีกตัวหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะ
เมื่อกี้นี้ผมเห็นเสียงย่องตัวหนึ่งแล้วมันก็วิ่งตัวหนึ่ง
เดี๋ยวรอฟังเสียง โจดัก ให้โจอยู่ อยู่หน้าห้องนั่นแหละ เอ้ยไม่ได้ดิโจต้องหันหลังเข้าห้องอ่ะ แล้วหันมาดูฝั่ง ไม่รู้มันอ้อมมาตุ๋ยนี้ ดูเนี่ยโจดูแค่เนี้ย
เออผมดูอยู่
ดูประตูเนี้ย เนี่ยดูประตูนี้พอ
อ่า
เนี่ยประตูตรงที่ผมดูเนี่ยเดี๋ยวผมดูเองฝั่งนี้ ได้เสียงแล้วได้เสียงแล้ว เข้าฝั่งไหนวะฝั่งนู้นนะเสียงมาจากฝั่งนู้นฝั่งโจอะ
ผมเลย อ่าวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งเข้ามา เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
มีตัวนะมีตัว
อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยอ้อมไปหน่อย ลงไหมลงไหม
จบไหม ฮะ เอาอีกไหมพวกมึงอ่ะ มีใครจะเอาอีกไหม เหมือนเดิมโจรักษาตัวแล้วก็ดูทางเดินไปด้วยครับ
โอเค
เดี๋ยวผมรักษาตัวดูฝั่งนี้ไปก่อน โซโล่หน้าไอตัวนึงครับว่าแบบยิงหลังผมเมื่อกี้เนี้ยเฉียวดังปิ้ว
ตัวนี้ตัวหนึ่งกับตัวหลังตึก ตัวหนึ่ง
เช็คก่อนผมไม่รู้ว่ามัน มีไหมเปล่า นายใช้ปืนอะไรอะเพื่อน
บอทเหรอ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ตัวนี้
M24
มันต้องมีอีกตัวดิ
อีกตัวผมไปยิงตายตรงนู้น
24โบไม่เอา
เอาเลยครับเอาเลย แบ่งๆกันไปครับผม เอาจริงๆผมก็พอมีเงินมีทองแล้วแหละ ก็เลยแบ่งๆไปโจกำลังเก็บเงินอยู่ช่วงนี้
เก็บเงินซื้อ
กำลังเก็บเงินก็จัดไปก่อนเลยผม เก็บแค่แบบที่จะเอาอยากได้พอ ผมชอบเก็บของที่จะใช้ใน แบบตรงเนี้ย
อืม
ใช้ไปก่อน นี่แล้วมันก็มานอนกินกระสุนผมตรงนี้ตัวนึงเนี่ย เอเคป่ะเนี่ย ฟาวเลยเหรอมึงจะเอาฟาวมาฆ่ากูเลยเหรอ โจตรงนี้มีฟาวนะมาเอาไปเลยผมไม่เอา ขอกระสุนหน่อยดิ
เอาใช้กระสุนอะไร
7.62 คูณ 51มั้งรู้สึก
อ๋อมันถอยมาตายตรงนี้เลย
ไม่เจ้าเลย ใช่ใช่ผมวิ่งตามมายิงเลยมันหนี วิ่งตามมามันหันมาปุ๊บผมกดกระบาลพอดีเลย หันมารับกระสุนพอดีเลยอ้วน จัดเลยครับจัดเลยเดี๋ยวผมไปดูอีก2ตัวหน้าบ้านก่อน ยังไม่ได้ไปรื้อเหมือนกัน เสียงใครเดิน
ผมกิน
เฮ้ยมีคนเดินอยู่ เดินมาจากทางที่นั่นตายอ่ะ อ๋อบอท
บอท
อยู่ไหน ฆ่าแม่ง
ตรงศพไอ้นั่นเลย
ตายแล้ว โหโจมีที่เปล่า เนี่ยตัวนี้หมวก 4-5 หมื่นอยู่
ทิ้งหมวก20,000
ตัวนี้หมวก 4-5 หมื่น ไอ้เฮียแม่ง ถือลูก AK เหรอขอลูกหน่อยเฮ้ย เฮียมึงไม่พกกระเป๋ามาจริงดิ นี่สองตัวนี้เขาขี้สงสัยไงเรียบร้อย โหนี่เกาะตัวนี้ 65,000กระเป๋าเชฟแมนเอ้ยเปลี่ยนกระเป๋ากัน นี่ไงเจอแม็ก AK แล้ว โอเครู้เลยครับเดี๋ยวผม cover ให้
จะเข้าไหมหรือว่าจะออกเลย
เข้าครับเข้าไปข้างในไปออกข้างใน แล้วก็ดูก็แก๊กก็แก๊กด้วยเสียงปืนมันเงียบแล้วอะ คนน่าจะออกกันแล้ว10 นาทีอะคนน่าจะรื้อหมดแล้ว
กลัวไอ้นี่ไง
รื้อกัน
กลัวแบบบอทตายหมดแล้วอะเหลือแต่คน
เดี๋ยวเข้าไปก็รู้ อุ้ยนั่นไง
นี่ไง ออกเลยไหม ดาวเทียม
ออกดาวเทียมเหรอ ออกดาวเทียมก็ต้องไปสับอยู่ดีอะ จะเข้าทางนั้นเหรอเข้าทางนั้นได้บู๊เลยอะ
อ๋อ
อุ้ย
เข้าอีกฝั่งเฮ้ย
ตัวอะไรวะ
บอทตรงฐาน เจล่วง
โอ้ยเชี่ยยิงหน้าโยกเลย ซัน คิดว่าคนโอ้โหยิงซะตัวโยกเลย
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins,
ขอบคุณทุกการรับชมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไป
issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're Something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I